อีกหนึ่งเมนูนะครับที่มีส่วนประกอบของแครอทอยู่มากมายเลยนั่นก็คือสตูครับสตูที่คนไทยนิยมทานก็จะเป็นสตูซี่โครงหมูสตูไก่นะฮะยิ่งเวลาใช้สะโพกไก่ที่มีกระดูกอยู่ด้วยเนี่ยโอ้โหจะต้องบอกว่าอร่อยมากๆทีเดียวเราจะทำสตูไก่ครับให้เป็นเมนูจานแบบอาหารจานเดียวง่ายๆครับและเมนูนี้ก็คือพาสต้าสตูไก่ครับ เราใช้น้ำมันนะครับผมใส่ลงไปประมาณ2ช้อนโต๊ะ ชิ้นไก่ของเรานะครับเกลือแล้วก็พริกไทยครับผม ทั้งสองด้านนะครับ เสร็จแล้วก็ตบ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 นะฮะ อย่าโรยเกลือไว้ก่อนนานนะครับอย่างที่พลเคยพูดเสมอว่าหน้าที่ของเกลือเนี่ยนอกจากปรุงรสแล้วเขายังมีหน้าที่ในการช่วยดูดน้ำออกมานั่นหมายความว่าเนื้อไก่ของเราจะไม่ชุ่มฉ่ำนะครับเอาด้านหนังลงครับผม เราลองแง้มๆดูนะฮะว่าสีสวยแล้วหรือยัง น้ำตาลนิดๆใช้ได้แล้วครับ กลับด้านครับผม จีทั้งสองด้านให้สุกดีครับผม สีสวยแล้วนะครับผมนำขึ้นมาพักก่อนตอนนี้ไก่ของเราด้านในไม่สุกนะครับสุกแต่เพียงด้านนอกเท่านั้น เราใช้น้ำมันที่เหลือเนี่ยแหละครับ ผักของผมชิ้นเท่ากันหมดนะฮะใส่ลงไปหมดเลยครับ ใส่เกลือตามลงไปเล็กน้อยครับดังนั้นในขณะนี้หม้ออีกใบหนึ่งนะฮะตั้งน้ำให้เดือดไว้ด้วยเลยแล้วก็อย่าลืมใส่เกลือลงไปด้วย ผักของเรามีสีที่เงาสวยแล้วนะครับเราใส่ไก่กลับลงไป เราใส่น้ำลงไปสัก2ถ้วยตวงก่อนนะครับใบกระวานครับผม ใบกระวานก็เป็น herb ที่ช่วยทำให้ตัวน้ำสต๊อกของเราเนี่ยครับ มีกลิ่นที่ลึกมากขึ้นนะฮะและกลิ่นหอมมากขึ้นแต่ข้อสำคัญใบกระวานพวกนี้นะครับเราอย่าใส่เยอะเกินไปนะครับบางคนรู้สึกว่าโอ้ชอบจังเลยพอใส่เยอะๆแล้วมันกลายเป็นออกรสขมนะครับเราต้องใส่ใบกระวานลงไปตอนที่มีน้ำนะครับ ในการปรุงรสนะครับ ซอสเปรี้ยวครับ Worcestershire sauce ซีอิ๊วขาวนะครับ แล้วก็มีซอสมะเขือเทศ ซอสพริก ลดไฟฮะเบาๆให้เขา simmer ไปเรื่อยๆไม่งั้นเดี๋ยวมันฝรั่งมันยุ่ยมันเปื่อยเกินนะครับ ผมจะมาผสมแป้งรูไว้ก่อนครับหลักการง่ายนิดเดียวครับคุณผู้ชมใช้เนยเท่าไหร่เราใช้แป้งเท่านั้นครับนี่เนยของผมก็ประมาณ1ช้อนโต๊ะ เราก็ใส่แป้งลงไป1ช้อนโต๊ะเช่นเดียวกันครับ เสร็จแล้วครับเนี่ยฮะ ออกมาเป็นลักษณะนี้ก็คือแป้งรูเนยผสมกับแป้งนั่นเองนะครับเอาละน้ำต้มเส้นพาสต้าของเราเดือดดีแล้วนะครับผมก็พร้อมที่จะใส่เส้นลงไปแล้วคุณผู้ชมใช้เส้นแบบไหนก็ได้นะครับที่เป็นลักษณะเส้นยาวจะเป็นสปาเกตตี้จะเป็น เฟตตูชินี่ก็ได้วันนี้ขอแนะนำอีกเส้นหนึ่งแล้วกันที่ผมคิดว่าไปกับสตูไก่ได้อย่างดีทีเดียวเส้นตัวนี้มีชื่อว่าลิงควินี่ครับผมลิงควินี่เนี่ยเขาเป็นภาษาอิตาเลียนฮะถ้าเผื่อแปลเป็นภาษาอังกฤษจะแปลว่า small tongue tongue ที่แปลว่าลิ้นนะครับมันจะมีลักษณะเป็นเหมือนลิ้นเล็กๆแต่ไม่ได้เล็กอย่างเดียวยาวด้วยถ้าจำชื่อไม่ได้ง่ายกว่านั้นจำเป็นหมายเลขครับหมายเลข10ครับสีของเขาเนี่ยจะมีสีเหลืองทองครับนั่นหมายความว่าขั้นตอนการผลิตของเขาเวลาที่ทำให้แห้งเนี่ยเขาใช้ความร้อนต่ำแต่ใช้เวลานานทำให้เส้นที่ได้เนี่ยนะครับมีสีที่สวยอยู่ ใส่ลงไปในน้ำเดือดเลยครับผมสำหรับเส้นลิงกุนี่นะครับในการทำให้ ได้ระดับ al dente เราใช้เวลาทั้งหมด 7 นาทีครับดังนั้นขั้นตอนการเสิร์ฟนะครับเดี๋ยวเราเตรียมจานได้เลยครับใน 7 นาทีทุกอย่างจะเสร็จหมดเรียบร้อยทุกอย่างนุ่มหมดแล้วนะครับเราค่อยๆใส่แป้งรูลงไปทีละนิดครับเราเอาตัวซอสขึ้นมา แล้วก็คนให้แป้งรูละลายก่อนครับแล้วก็ค่อยใส่ลงไปผสมครับผมใส่เกลือเพิ่ม พาสต้าของเราได้แล้วครับ ถั่วลันเตาแช่แข็งนะครับใช้น้ำเนี่ยครับต้มเส้นพาสต้าลวกต่อเลยครับ ถึงขั้นตอนของการจัดจานแล้วครับผม เราใส่เส้นพาสต้าร้อนๆลงในจาน เราเอาตัวซอสดูนะครับราดลงบนพาสต้าเล็กน้อยครับ ตกแต่งด้วยพาสเล่สวยๆนะฮะโอ้โหต้องบอกว่าเป็นอาหารที่ค่อนข้างจะเรียบง่ายแต่น่ารับประทานมากทีเดียวครับและนี่ก็คืออีกหนึ่งเมนูที่อุดมไปด้วยคุณค่าดีๆจากแครอทพาสต้าสตูไก่ครับ ชาว YouTube นะครับไม่อยากพลาดรายการพลพรรคนักปรุงง่ายนิดเดียวเองครับสำหรับคนที่ใช้เดสก์ท็อปกดปุ่ม Subscribe บนหน้าจอเลยแต่สำหรับคนที่ดูรายการผ่านทางมือถือนะฮะให้กดปุ่ม Subscribe ข้างล่างครับ